คือถ้าคุณจะดูหนังในภาคนี้นะครับ คุณต้องลืม X-Men ในภาคเก่าๆ ออกไปก่อนเลยนะครับผมคือลืมสไตล์ของ Mutant ในภาคเดิมๆออกไปให้หมดเลยครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Marcus Channel นะครับผม และวันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวหนังใหม่เรื่อง The New Mutants ของจักรวาล X-Men นั่นเองนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้นะครับสร้างมาจาก comic จริงๆ ของจักรวาล X-Men เลยนะครับ ในชื่อเดียวกันนี้เองก็คือ The New Mutants นั่นเอง
The reason you survived
เป็นหนังเกี่ยวกับ mutant รุ่นใหม่
is because you're very uncommon.
mutant สายพันธุ์วัยรุ่นครับผมที่เกิดขึ้นมาแล้ว รู้ว่าตัวเองมีพลังแล้วก็ควบคุมพลังไม่ได้นะครับผมนี่เป็นที่มาของหนังเรื่อง
Not anymore.
นี้ครับ
Do you know what mutants are?
และเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะใช้สถานที่ค่อนข้างน้อยมากนะครับผมสถานที่หลักๆ ก็เป็นเพียงแค่โรงพยาบาลที่ทุกคนถูกบำบัดอยู่นั่นเอง เพียงแค่ที่เดียวจริง ๆ นะครับ อาจจะมีแซมเข้าไปช่วงที่เป็นความนึกคิดที่เป็นสถานที่อื่นบ้าง
Sam?
People got hurt.
เล็กน้อยแค่นั้นเองครับผม
Roberto?
My girlfriend, I burned her.
และสิ่งที่น้อยลงไปตามสถานที่ของภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นก็คือจำนวนของนักแสดงนั่นเองนะครับผมหนังเรื่องนี้นะครับมีนักแสดงนำเพียงแค่ 6-7 คนเท่านั้นนะครับส่วนนักแสดงรองก็แทบจะไม่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะครับ เรื่องนี้จะเน้นพุ่งเข้าไปที่ปมในอดีตของตัวละครแต่ละคนแบบเจาะลึกเด่นชัดเลยนะครับถึง
It's important to find out
สิ่งที่เป็นปมด้อยนะครับหรือสิ่งที่เขากลัวสิ่งที่เป็นความหลังสิ่งที่เป็นชะงักติดหลังของตัวละครนั้นๆอยู่นะครับและรวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครด้วยครับผม
Think she wanted me to see.
พูดถึงแนวหนังของหนังเรื่องนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกว่ามันคือหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่มาผสมกับหนังสยองขวัญนั่นเองนะครับค่อนข้างจะติดไปทางสยองขวัญมากกว่าด้วยนะครับผม แต่มันไม่ใช่หนังสยองขวัญแบบที่แบบ เหมือนมีผีออกมาหรือทำให้เราตกใจนะครับมันจะเป็นการที่ดึงอารมณ์เราเข้าไปร่วมกับตัวละคร ดึงอารมณ์เราเข้าไป ร่วมกับภายในเนื้อเรื่องนะครับมันจะทำให้วังเวงอึมครึมนะฮะเพราะว่าผู้กำกับเขาชอบแนวนี้นะครับเขาต้องการจะสื่อออกมาในแนวนี้เลยนะครับมันจะเป็นหนังฮีโร่ที่ค่อนข้างจะเป็นมิติใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผม ส่วนของการใช้พลังหรือความสามารถของ mutant ในเรื่องนี้ก็มีออกมาในหนังเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ได้ใช้เพื่อแบบการต่อสู้ดุดันรุนแรงเหมือนกับ หนัง X-Men ในภาคก่อนๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อมันเป็นอีกมุมมองหนึ่ง
What's the last thing you remember, Danny?
นั่นเอง และถ้าถามว่าหนัง เรื่องนี้จะนับเป็นเนื้อเรื่องหลักใน
The reason you survived
จักรวาลมา เวลจักรวาล
is because you're a very uncommon girl.
X-Men ได้หรือเปล่านะครับผมในมุมมองผมมองว่ามันเป็นเหมือนภาคที่เป็นรอยต่อรอยเชื่อมหรือจุดเชื่อมต่อเล็กๆน้อยๆนะ
You're not alone.
ครับจากภาคหลักนั่นเองนะ
Not anymore.
ครับดังเช่นภาพยนตร์เรื่อง
Do you know what mutants are?
Rogue One ของซีรีส์ชุด Star Wars นั่นเองนะ
Would anyone like to share their first time?
ครับซึ่ง เรื่อง Rogue One นะครับเขาไม่ได้ถูกนับอยู่ใน
Rain?
ภาคหลักที่เป็นภาค
I was 13.
7 8 9 นะ ครับแต่มันเป็นรอยต่อที่ดีที่
I thought it was a dream.
ทำให้เราได้เห็น
I just lost control.
เนื้อเรื่องย่อยเนื้อเรื่องเสริมในภาคหลักนั่นเองนะครับผม
Sam?
I started panicking. People got hurt.
และถ้าใครที่เคยดูภาพยนตร์ X-Men ที่เป็นภาคหลักมาแล้วนะครับ และยังจำ End Credit ของภาค X-Men Apocalypse ได้นะครับที่มีองค์กรหนึ่งนะฮะที่ไปเก็บตัวอย่างเลือดของวูล์ฟเวอรีนตอนจบนั่นเองนะครับมันก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า Exact นั่นเอง ซึ่งบริษัทนั้นก็จะเข้ามามีบทบาทในภาคนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามและน่าลุ้นมากเลยว่าเขาจะเข้ามามีบทบาทอะไรนะครับ
It's important we find out your problem so we can help you get better.
และ สุดท้ายแต่ไม่ ท้ายสุดนะครับก็ คือในเรื่องของการให้คะแนนนะฮะซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่ 7.5 คะแนนครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยคาดหวังไว้ว่าหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเราอยากจะดื่มด่ำกับความมันนะฮะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เขาไม่ได้สื่อออกมาแบบนั้นนะครับเขาจะมีมุมมองที่สื่อมาในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้แนวสยองขวัญหรือแนวที่ทำให้อารมณ์ดำดิ่งไปกับตัวละคร ไม่ได้เน้นมันนะครับก็อาจจะถูกใจถูกทางนะครับผมแต่สำหรับผมผมให้เรื่องนี้อยู่ที่ 7.5 คะแนนก็ไปดูได้ครับผมถือว่าเป็นหนังที่ดีสำหรับแฟนหนังของ Marvel อยู่แล้วนะครับผมแต่ที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังของทางค่าย Marvel ที่ซึ่งมักจะมี end credit อยู่เป็นประจำนะครับแต่ต้องขอบอกว่าเรื่องนี้ไม่มี end credit ครับผมผมนั่งรอจนจบเครดิตเลยนะฮะแล้วมันก็ปิดจอไปเฉยๆเลยนะครับถ้าไม่บังเอิญว่าพนักงานสาขาที่ผมไปดูนั้นเขาตั้งใจปิดจังหวะนั้นพอดีนะครับต้องขอบอกว่า
I started panicking.
ภาคนี้ไม่มี
People got hurt.
end credit นะครับไม่ต้องเสียเวลานั่งยาวนะครับผมโอเคและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปถัดไปและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ